ตัวที่สองตัวนี้น่ากลัวมากเลย <coughs> ลูกอีช่างถาม
อืม
ลูกอีช่างสงสัย
อืม
เขาเรียกวิจิกิจฉา
อ๋อ
สงสัยแม่งทุกเรื่อง
อันนี้มันหนูนี่
ไม่อันนี้มันอยู่ในหนังเรื่อง Forrest Gump
อ๋อค่ะ
มันมีช็อตหนึ่งของ Forrest Gump ที่พูดว่ามนุษย์เราชอบตั้งคำถามแต่มักจะไม่หาคำตอบ
เออ อันนี้จริง ทำไปเฉยๆลอยๆแต่ไม่ยอมไปเอาตัวลงไป
อ่า
ศึกษาหรือว่าไปเรียนรู้
อ่า บางทีเราเจอเด็กบางคนมันช่างถามนะอุ้ยถามเก่งจัง
เออ
ผม
ต่อไปมันก็จำไม่ได้เดี๋ยวมันก็ถามใหม่
ไม่ใช่ ใช่
เออ
อย่างผมไปทัวร์ต่างประเทศเงี้ย
ค่ะ
ไกด์เขาฉลาดมากเลยคุณมาเที่ยวหรือมาท่องเที่ยว
เออ
ถ้าคุณมาท่องเที่ยวเดี๋ยวผมเล่าอะไรประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประเทศจีนคุณต้องท่องได้พรุ่งนี้ผมจะถาม
แล้วเที่ยวด้วย
แล้ว คนที่ในรถทัวร์เขาก็สุขนิยมทัวร์หน่อยอาจารย์เนี่ย
เออเออ
ผมว่ามีคนใน
สุขนิยมทัวร์สุขนิยมทัวร์เออ
ไอคนในทัวร์เขาก็จะถามว่า อ้าวทำไมวันนี้ไกด์ไม่เล่าประวัติศาสตร์คือผมเป็นหัวหน้าทัวร์ด้วยไง
ค่ะ
ผมก็เลยตอบเขาประมาณว่าไม่ต้องเล่าหรอกพี่เอางี้
เออ
เดือนที่แล้วพี่ไปเที่ยวไหนมาตุรกีอ่ะพี่เล่าดิไกด์ตุรกี
เออ
สอนอะไรมาบ้าง
เออ
จำไม่ได้อันนี้เหมือนกันอ่ะ
<laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวก็จำไม่ได้สอนไปเดี๋ยวก็จำไม่ได้
จำไม่ได้ <laughs> สู้มาเที่ยวกับผมแล้วผม
<laughs> ไปไหนเออ
ชี้ให้เห็นว่าประเทศเขาเจริญยังไงแล้วเดี๋ยวผมก็พาไปเจอคนของเขาในประเทศนั้นไปล้อมวงคุยกับชาวมองโกเลีย
ได้มุมมอง อืม
ไปเที่ยวคนมองโกเลียคิดยังไง
อืม
ไปเจอชาวโครเอเชียเขาคิดยังไงไม่ใช่ไปถ่ายรูปเซลฟี่กลับอันนี้มันโดนไอ้ไกด์ท้องถิ่นหลอกเขาเป็นหมากสูตรนะไปเที่ยวอ่ะชะโงกทัวร์
อืม อืม ใช่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น learning tour
ถ่ายรูปไว้ โชว์เพื่อนแล้วว่าเรามาตรงนี้แล้ว
เป็น เรา learning tour มีคนจีนเขาด่าคนไทยนะ
เออ
คนไทยไปพร้อมกล้องถ่ายรูป
เออ
และอาหารกินส่วนตัวไม่เคยไปฟังรสชาติคนอื่นเลย
เออจริงอันนี้จริง
พกพารสชาติส่วนตัวอาละวาดทั่วโลก
ต้มยำกุ้งโดยเฉพาะมาม่า
แล้วไม่ได้ไปเรียนรู้อะไรมันจะไปเรียนรู้อะไร
เราไม่เรียนไง
เพราะอะไรเพราะขี้ขลาดเกินกว่าจะลองอาหารของประเทศเขา
อืม
พอขี้ขลาดที่จะลองอาหารประเทศเขามันคือดูถูกคนของเขา
อืมอืมอืมรสชาติเขาก็มีแบบของเขาเนาะวัฒนธรรมเขา
แล้วก็ไม่ชื่นชมว่าทำไมประเทศเขากินแบบนี้ก็ไปด่าเขาโง่เนี่ยเอาพริกใส่อร่อย
อืม ไม่กินของอร่อยโอ้
คือ เขาก็มีวิธีคิดของเขา แล้วแต่ละประเทศสมุนไพรก็คือพืชตรงนั้นจะรักษาโรคของตรงนั้น
เออเหมาะกับประเทศเขาภูมิประเทศเขา
และเสร็จแล้วกระทรวงศึกษาก็ชื่นชมคนที่มันถามเก่งแล้วก็ตอบตรงกับที่กระทรวงศึกษาคิด
เออ เออถามตอบ
อาจารย์มหาลัยก็เหมือนกันชอบคิดอย่างนี้
อืม
นี่ด่ากระทรวงศึกษาไม่ได้นะกระทรวงวิทย์ด้วยเพราะมหาลัยหนีอยู่กระทรวงวิทย์ เอาเป็นว่าไอ้พวกดูแลการศึกษาเนี่ย
อยู่อุดมศึกษาแล้วอาจารย์ มันอยู่อุดมศึกษาแล้วอาจารย์
ธรรมะก็ไม่เรียน
เออ
ทางโลกก็ไม่เก่ง
แล้วเอาเข้ามาอบรมได้ไหมคะอาจารย์เป็นฝ่า
หนีการอบรมทุกชนิด
หนูก็กำลังหนีอยู่
อาจารย์มหาลัยนี่หนีการอบรมนะ
<laughs> ใช่ไม่ชอบ
หนีการอบรมอ่ะ
ไม่อยากพัฒนาตัวเอง
แล้วไม่แสดงตัวเองเลยนะ คณบดียังไม่อบรมเลยอธิการบดี
<laughs> ค่ะ ค่ะ ไม่ไป
ไม่ไปหัวหน้าภาคก็ไม่มา
เขารู้สึกว่าเขารู้แล้วไงจะไปอบรมทำไมเรื่องพวกนี้
เขารู้แล้วก็แปลว่าไม่ตื่นรู้ คนระดับครูบาอาจารย์ระดับอธิการบดีถ้าไม่ตื่นรู้ประเทศพังหมดแล้วฮะ
ค่ะ
เขาไม่แสดงความกล้าที่จะไปเรียนกับคนที่จบป .4 เขาไม่กล้าที่จะไปเรียนกับคนที่คิดต่างกับเขา
อืม ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ
เขาไม่กล้าที่จะลองทำการศึกษาเพื่อการวิจัย
อ่าต้องวิจัย
เขาเลียสิ่งที่ฝรั่งขี้และเยี่ยวมาแล้ว
อืมอืมแล้วก็จำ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 เอา
แล้วชอบจะด่าว่าที่ไหนทำสำเร็จแล้วขอดู literature review
เออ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 
พังหมดไอ้ literature review เนี่ย
ใช่
หลงกลต่างชาติแล้ว
เออ
เขาหลอกให้เราโง่ทั้งประเทศ
เออทำตามเขา
แล้วพอแหลมอย่างนี้ขึ้นมาก็โดนด่า
ดีแล้วอาจารย์ต้องมีแหลมไว้บ้าง
ก็เลยหนีไปอเมริกาไง
<laughs> แต่ต้องกลับมากู้ชาติอยู่ดี
นาซาก็ อย่างนี้กันทั้งนั้นอ่ะมันขำๆดรอาจองค์กล้องพบเงี้ยมันกันทุกคนเลยเห็นไหม
นะ เออ เออ
ก็สักกายทิฏฐิ
ค่ะวิจิกิจฉา
วิธีชาคือถามแล้วไม่ทำ
แล้วถ้าเกิดจะให้มันได้ไม่วิจิกิจฉาต้องทำยังไงอะให้มันหมดอะ
ทำเยอะๆทำผิด
เรียนรู้ จะได้ไม่สงสัย
ทำเยอะๆแล้วท่องในหัวเลย failure is learning failure is learning you have
การผิดพลาดมันทำให้เราได้เรียนรู้เป็นครู
ใช่ you have license to fail
อ๋อมี <laughs> จริงเหรอคะ
ผมให้ license to fail
อ๋ออาจารย์ขอบคุณค่ะ <laughs> หนูรับมาก่อน
ก็ผิดก็ผิดดิทำไมอ่ะไม่เป็นไรเลย
เออ
เอาอย่างผู้หญิงคนนึงเนี่ย ไม่เคยเจอผู้ชายมาก่อน
เออ
แล้วก็แต่งงานแล้วก็ทะเลาะกัน
เออ เออ
ผัวก็ไปโกรธเมียมึงทำตัวอย่างนี้
เออก็กูไม่เคยมีผัว
เมียก็บอก ก็ตามทฤษฎีเรื่องมีผัว21คนถึงจะเข้าใจ
<laughs> ตามทฤษฎี <laughs> ต้องมีผัว21 คนเฮ้ยหนูก็เกือบจะเข้าใจนะอาจารย์
อาจารย์คาร์ลแม็กซ์เวลเธอยังไม่เข้าใจยังไม่ถึง21
<laughs> เอาเหรอคะ
จริงๆมันคือการเรียนรู้แต่เราไม่ยอมเรื่องนี้ไง
ตาย ค่ะ
ไม่ยอมเรียนเรื่องนี้ไง
เออต้องเข้าไปเรียนรู้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องยอมรับ
เจอคนน้อยไปไง
อืม
คือมันอาจจะไม่ต้องเป็นผัวเมียก็ได้
เออ
ผู้หญิงที่ไปเจอผู้ชายเจอพ่อเจอลุงใช้ชีวิตใกล้ชิดกับ
อืมอืม
ผู้ชายมากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนผู้หญิงที่เข้ามาจากบ้านที่ผู้ชายเยอะๆอะไรเงี้ยเขาเข้าใจว่าแม่งเหมือนกันหมดผัวกูพี่กูใกล้เคียงกันประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ เหมือนกันเลยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เขาจะค่อยๆแบบโอเค
เรื่องของมึง
แต่อีเนี่ยมีแต่ผู้หญิงไปทั้งบ้านแล้วมาได้ผัวงง
<laughs>
คือ เพราะไม่เรียนรู้ไง
เออต้องเรียนรู้
แล้วก็พอไม่เรียนรู้ก็ปิดตัวเองไม่ตื่นรู้ละฉันไม่ตื่นเลยฉันขอหลับอยู่ใน
เออ
comfort zone ฉัน
ปลอดภัยแล้วก็ไปกำหนดให้คนอื่นเปลี่ยนด้วยนะ
และจริงๆไม่ปลอดภัยนะจริงๆแล้วมันคือกบที่โดนต้มในหม้อน้ำแล้วไม่รู้ตัวว่าโดนต้มไอ้พวกเนี้ย
<laughs> โดนต้มโดนต้ม
ไอ้กบในหม้อต้มเนี่ย
ตื่นอีกทีสุกเลย
อาจารย์เดชาพูดคำนี้บ่อยอาจารย์เดชาที่ทำเรื่องกัญชา ที่สุพรรณเนี่ย
เออ ค่ะ
ใช่ไหม
เออ
ก็โอเคนะสักกายทิฏฐิ
ค่ะวิจิกิจฉา
ผมโยงไปที่ courage และความ
อืม
กลัว Fear Theory เป็นวิชาที่ต้องเรียนกันครั้งใหญ่
คืออย่าได้กลัวจงกล้าหาญ
นั้นเล่มต่อไปจากตื่นรู้เนี่ย
ต้อง
น่าจะทำเรื่อง Fear Theory ทฤษฎีความกลัวหรือทำเรื่อง courage
ให้มีความกล้าหาญ
รู้สึกอาจารย์วิสิตวังวินยูก็พยายามทำเรื่องพวกนี้อยู่
ค่ะ
แล้วก็มีหลายอาจารย์นะลองคุยดูเก่งๆมีหลายคนเขาทำเรื่อง
ค่ะ
มันเท่ากับฟื้นประเทศพอมันกล้าเพราะมันจะกล้าตื่น
อืม อืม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 
ไอเนี่ยขนาดอ่านตื่นรู้เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวแม่งไม่ตื่นแม่งกลัว
เออไม่กล้าลองไม่กล้าลองไม่กล้าทำ
ไม่กล้าตื่น เคยไหมฝันมันๆแล้วไม่อยากตื่น
<laughs> เออมาบ่อยเลยค่ะกำลังอร่อยด้วยในฝัน
ใช่ไล่ฝันคือวัฏฏะที่เราอยู่นี่ไง
อ๋อ
เราหลงอยู่ในวัฏฏะเนี่ยเราไม่ตื่นไง
ใช่
มันหลงผู้หญิงเสื้อแดงคนนั้นน่ะ
กุ้งเผา
มันอยู่ในเรื่อง The Matrix มันจะมีผู้หญิงเสื้อแดงอยู่คนนะใช่ไหมมันหลงนี่
อ่าใช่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  เออ
โอเคนะสักกายทิฏฐิมันก็ต้องใช้เรื่อง
อืม
courage
อืม
ผมอาจจะไม่ตรงในพระไตรปิฎกนะ
เออ
ใครตรงก็ไปอ่านเอาเองกัน อันนี้เป็นแค่อธิบาย
<laughs> อันนี้คือการเอามาทำเอามาใช้มาใช้
ให้ฟัง อันที่สองวิจิกิจฉาก็คือทำเยอะๆอย่าถามมาก
ค่ะ อืมอืม
นั่นการเรียนการสอนสมัยใหม่มันเป็นเรื่องของ action learning ครูพาทำล้อมวงถามครูพาทำล้อมวงถามเขาเรียกว่า reflection
โอ้ยมันได้การทำทีมด้วยเนาะเวลาล้อมวงถามเนี่ย
ถูกได้ทั้งทีมนั่นประเทศในฟินแลนด์นอร์เวย์มัน
เออ มันได้เรียนคนเดียว
โอ้โห
เด็กมันเรียนทำด้วยกัน
เศรษฐกิจเขาสร้าง CEO ออกมาดูแลทั่วโลกประเทศพวกนี้
ทำนั่นด้วยกันทำนี่ด้วยกัน ใช่ การศึกษาเขาอันดับหนึ่งเลยนะฟินแลนด์อ่ะเออ
ถูกไหม ใช่จีนก็เก่งแต่จีนไม่พูดจีนก็ทำ
เออแล้วครูเขาเนี่ยเขาฝึกเป็นครูอนุบาลก่อนแล้วค่อยๆโตขึ้นไปเป็นครูมัธยมมหาลัย
ใช่ ให้เจ็บปวดคือเดี๋ยวนี้เขาไม่มีครู
จริงเหรอคะอาจารย์
เขาใช้ฟากับโค้ช
โอ้โห
ไปสอบ license ฟา license โค้ช ICF ปฏิบัติธรรมเหมือนเล่นกีฬาปฏิบัติธรรมเหมือนกล้ามเนื้อฟังอย่างเดียวไม่ได้
ต้องลอง
อ่าน หนังสือว่ายน้ำจมน้ำตายนะฮะ
เออเออใช่ใช่อ่านต้องไปไหว้
คุณอ่านธรรมะมาหมดแหละสุดยอดเลยเอาผู้หญิงแก้ผ้าสวยๆเดินให้ดู
เออ <laughs> เออ
เห็นนะเอาเงินไปยั่ว
เออ
หลงสีกาเนี่ยไม่ใช่แล้ว
เออต้องมาฝึกจริงๆค่ะ
ต้องฝึกอย่างต่อเนื่องนะ ถ้าพักผ่อนเอื่อยๆก็ต้องกระเริงมันใหม่อีก
แล้วคนที่ทำงานเยอะๆไม่มีเวลาทำไงอาจารย์มันจะฝึกยังไง
โอ้โหคนงานเยอะนั่นแหละแบบฝึกหัดปฏิบัติธรรมเยอะมากเลย
ยังไงอาจารย์เอาไปฝึกยังไง
เอ้า ก็ลูกค้ากวนตีนก็หายใจลึกๆมองเขาอย่าง unconditional love ยิงคำถามลูกค้า
อืม
เปลี่ยนลูกค้าเป็นโค้ชชี่คุณลูกค้ารู้สึกยังไงกับสินค้าคุณลูกค้าคิดว่าทำนี้ยังไงต่อแล้วคุณลูกค้าทำยังไงเจ้านายก็เหมือนกันเจ้านายคิดอะไรอยู่เจ้านายอยากเรื่องนี้สำเร็จเจ้านายคิดว่าเจ้านายควรทำยังไง
แล้วถ้าเป็นเจ้านายล่ะคะ อืมไม่ได้ไปตอบโต้ไม่ได้ไปเอาชนะ
ไม่มีตอบโต้เขาเรียกว่า dancing with coachee ธรรมะมันปนอยู่กับทุกอิริยาบถ
ค่ะ
ธรรมะมันปนอยู่กับทุกการทำงานอาจารย์พุทธทาสพูดตลอดเลย
ค่ะ อืม
ธรรมะคือหน้าที่ธรรมะคือการทำงานหน้าที่ดูแลพ่อแม่การงานเต็มไปหมดอาจารย์พุทธทาสท่านสอนไว้เยอะ
อืม ค่ะ ก็เรียนรู้จากการฟังแล้วเอามาทำแค่นั้นแหละแล้วก็
ฝึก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 แล้วก็ล้อมวงคุยกันบ้างไปหาบัณฑิตบ่อยๆ
เออ มีเพื่อนมีเพื่อน
สายหลวงปู่มั่นเนี่ยอย่างผมก็สายพระป่าหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย
ไปหาหลวงพ่อกล้วยอะ
ต้อง ไม่ทิ้งครูบาอาจารย์เกิน2 ปี
โห
ไม่งั้นจะหลงตัวเอง
อ๋อครับครับ